ส่วนกรณีของกล้วยที่เป็น กล้วยไซรัปฮะวิธีการทำกล้วยไซรัปนี่เขาใช้กล้วยเป็นลูกๆนะ ก็ในนั้นเขาก็ยังบอกวิธีการทำอะฮะ เอาลูก กล้วยใส่เป็นลูกๆจ้ะ แล้วก็เอาน้ำตาลทรายแดงใส่เอาเกลือใส่นิดหน่อยก็ได้แล้วแต่หรือไม่ต้องใส่ก็ได้ เนี่ยเป็นกล้วยไซรัป แล้วก็กล้วยใส่น้ำไซรัปกล้วยเนี่ยคุณแจงเขาเคยให้หลวงพี่มาจ้ะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่จ้ะเพราะเราก็ไม่ได้ทานเยอะทานนิดๆหน่อยๆเพราะว่ามีของอะไรเยอะแยะล่ะเราก็เข้าคิวทานไปเรื่อยๆ หรือว่าตอนไหนด่วนๆเราจะต้องใช้ไซรัป ของกล้วยเราก็เอามาทาน ไซรัปของกล้วยนั้น ก็จะทาน ของคุณแจงนั้นก็จะทานกับพวก ของแห้งๆที่เขาทำอ่ะเช่น กล้วยแห้ง เขาก็ทำเป็นแห้งๆ กล้วยแห้ง เป็นผงอ่ะกล้วยแห้งลูกเดือยแห้ง ธัญพืชแห้งหลายชนิดหลาย อย่าง ให้มีความอร่อยก็เพิ่มความหวานจากไซรัปกล้วย ไซรัปกล้วยก็เพียงแค่เอากล้วยมา แล้วก็เลือกกล้วยที่พอดีพอดีอ่ะจะ สุกมากก็ได้หรือจะไม่หรือว่าสุกน้อยก็ได้แล้วแต่ แล้วก็เป็นลูกๆอ่ะแค่ปอก เปลือกออกแล้วก็ใส่ในโหล เอา น้ำตาลทรายแดงใส่คำนวณว่าจะไม่ให้เน่าเสียแค่นั้นเอง จำนวนปริมาณน้ำตาลแล้วก็สังเกตว่าจะเอาเท่าไหร่แล้วก็สังเกตดู เราเติมได้เรื่อยๆ แล้วผลลัพธ์คือเขาเอาน้ำจ้ะเขาไม่ได้เอา มาเป็นชิ้นเป็นอะไรอย่างนั้นจ้ะ แล้วเวลาเขาเอามาเนี่ยเขานิ่งแล้วฮะมีการอิ่มตัวแล้ว มีความหวานยึดพื้นที่พอดีว่าเป็นไซรัป ที่ต้องการจ้ะ แล้วของดีจากกล้วยก็อยู่ในนั้นน่ะเต็มไปหมดเลย ของประเภทนี้จะมีคุณสมบัติ ก็เหมือนกับ พวกน้ำผึ้งนะจ๊ะ น้ำผึ้งเขามีความหวาน แล้วก็มีสารพัดอะไรอยู่ในนั้นนะฮะน้ำผึ้ง การทำไซรัปอะฮะ ความหวานเราก็ได้จากน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลโอทึงก็ได้ หรือบางคนเขาใช้น้ำผึ้งก็มีแล้วแต่ ด้วยการที่ว่าเราต้องการจะทำน้ำผึ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ เราก็เริ่มวัตถุดิบโดยน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลโอทึงแล้วก็มี อย่างเงี้ยฮะมีพวกพืชมีผลไม้ที่ว่ามาเนี่ยฮะ จะเป็นผลไม้เปรี้ยวจัดก็ได้ จะเป็น ส้มก็ได้จ้ะเป็นมะนาวก็ได้ เป็นมะกรูดก็ได้ไซรัปมะกรูด ไซรัปบ๊วยก็ได้จ้ะ ไซรัปลูกยอเงี้ยฮะ ที่เราพูดถึงเนี่ยฮะก็คือไซรัปลูกยอในวันที่พูดถึงวันก่อนๆนะฮะ เนี่ยไซรัปลูกยอ ซึ่งของแต่ละอย่างเนี่ยเขาจะมีจุลินทรีย์อยู่ด้วยนะ พวกที่เป็นน้ำผึ้งเนี่ยเขาก็มีจุลินทรีย์จ้ะ มีโปรไบโอติกอยู่ คือของพวกนี้เราต้องรู้เข้าไปว่าคืออะไรจ้ะว่าคืออะไร พอรู้ว่าคืออะไรเราจะรู้ว่าเราจะทำยังไงจ้ะ แต่ถ้าเป็นกรณีเอากล้วยมายำๆแล้วก็เอา น้ำตาลมาใส่เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าการทำเอนไซม์จ้ะการหมัก เป็นการหมักอ่ะเป็นน้ำหมักอ่ะ มันคนละประเด็นกับคำว่า ไซรัปจ้ะ ซึ่งในนี้เขาก็มีวิดีโอบอกชัดเจนอยู่นะต้องสังเกตจ้ะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์มันจะไม่ได้ ตามที่ต้องการนะฮะ แต่ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมทุกอย่างมีประโยชน์หมดแหละจ้ะ แต่เพียงแค่ว่าเราจะเอาแบบไหน จะเอามาใช้ยังไงแค่นั้นเอง เหมือนกรณีคำว่ากล้วยนี่เหมือนกันเราจะทำเป็นเอนไซม์น้ำหมักก็ได้ แต่ด้วยคำที่เอนไซม์น้ำหมักเนี่ยเราก็มีเยอะฮะ แล้วการรักษาไม่ให้เขาเน่าเสียคือเขายึดพื้นที่ด้วยความเปรี้ยว ด้วยกรดอะซิติก ด้วยกระบวนการย่อยสลายที่เขาลงตัวอยู่แล้วแล้วเขานิ่งอยู่แล้ว แต่ถ้าเราจะไปทานเนี่ยก็จะค่อนข้างจะเปรี้ยว ซึ่งก็ไม่ได้เสียหายถ้าเราต้องการให้หวานก็ไม่ยากเลย เราก็แค่ใส่น้ำตาลเข้าไป เขาก็จะเป็น ไซรัปกล้วยเลยนะ คือน้ำเอนไซม์เนี่ยฮะ เอนไซม์กล้วยเนี่ยนะ ซึ่งกรณีกล้วยบางทีเขาก็หมักให้เป็นแบบ น้ำส้มสายชูก็ยังได้เลย น้ำส้มสายชูที่ทำจากกล้วยเราจะทำให้เป็นไซรัปกล้วยก็ไม่ยากอะ ก็เพียงแค่เอาน้ำตาลทรายแดงใส่เข้าไป ในส้มสายชูกล้วยนั่นแหละจะใส่เข้าไปเยอะๆจนทั้งเราพอใจว่าโอเคหวานอร่อย แล้วก็ได้ประโยชน์จากกล้วยอย่างนี้ก็ได้อะมันอยู่ที่รูปแบบว่าเราจะทำ ขั้นตอนไหนยังไงอะไร หรือเราจะเริ่มจาก กล้วยเป็นลูกๆแล้วก็เอาน้ำตาลใส่ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเราจะ ให้น้ำตาลเนี่ยเขารักษาไม่ให้กล้วยเน่าเสีย แล้วก็ความเป็นประโยชน์จากกล้วยเขาจะออกมา จากลูกกล้วยนะฮะ แต่ถ้ากรณีเอากล้วยมายำๆแล้วเอาน้ำตาลใส่เนี่ยฮะ อันนี้คือเราต้องการให้จุลินทรีย์เนี่ยเขาเข้าไป ทำปฏิกิริยา กับกล้วยเพราะว่าจุลินทรีย์เขาต้องการ ความหวานจากน้ำตาลแล้วก็ไปย่อยกล้วยอีกทีหนึ่ง การทำงานเขาเป็นรูปแบบนี้ แต่การควบคุมลักษณะนี้บางทีควบคุมโดยไม่เติมน้ำก็ได้จ้ะก็คือให้มีความเข้มข้นของน้ำตาลเยอะๆกระบวนการก็จะไปประมาณว่า ไม่ค่อยย่อยสลายกล้วย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะ เกิดการเอา ความเป็นกล้วยเนี่ยละลายออกมาแบบมันจะข้นอ่ะมันจะอะไร อะไรเยอะแยะเลยล่ะในนั้นอ่ะ แต่นี่เราต้องไปดูจ้ะไปดูต้นแบบที่เขาทำไซรัปอ่ะ ที่เราว่ามาอย่างนี้ได้เพราะเราสังเกตจ้ะ แต่ไม่ใช่ว่าเรา ไม่เคยพลาดเราก็พลาดมาจ้ะเรา ก็ลงอะไรอย่างงู้นอย่างนี้สารพัด อ๋อแล้วก็มีต่อก็คือภาชนะของประเภทนี้เขาไม่ใช้แก้วจ้ะ เพราะอันตรายมากเลยจ้ะ อันตรายมากๆเลยฮะ หรือบางทีเปิดบางทีก็เปิดไม่ค่อยได้เลยตอนนี้ก็ยังเปิดไม่ได้จ้ะ ตอนนี้เรากำลังดูว่าจะเอาไง สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราใช้สว่านเจาะลงไปตรงกลางฮะ แล้วเรา ก็มีความรู้สึกหน่อยๆว่า เดี๋ยวมันจะเปื้อนละมั้ง ก็เลยไปวางไว้ตรงที่สามารถเปื้อนได้ แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ในความรู้ว่า มันจะเป็นยังไง เขาก็ อัดตัวพุ่งออกมาอย่างมากเลยอ่ะ คือตอนที่เขาพุ่งออกมาเราก็หันหลังมาเพื่อจะเก็บสว่านนะฮะ พอหันไปอีกทีนึง เราต้องเอามือไปปิดไว้เพราะไม่งั้นมันก็กระเด็นไปถึงหลังคาไงจ้ะ มาปิดไว้ ให้เขาพุ่งอยู่งั้นนะ พุ่งออกมาก็ประมาณเกินครึ่งแล้วมั้ง เขาก็จะอยู่ใน ฝาของถังนั้นนะ แล้วพอ เขาสงบลงแล้วก็ไปล้าง พอไปล้างไปตั้งไว้เขาก็พุ่งขึ้นมาอีกนะ เพราะบางทีขณะที่พุ่งมาเขาไปอุดตันรูเป็นสว่านเล็กอะ แล้วพออุดตันเขาก็จะพุ่งขึ้นมาพุ่งก็ระดับหลังคาอีกเหมือนกันจ้ะ เราก็เลยทำไงงั้นเอา ฝาพลาสติก เหมือนกับขันพลาสติกวางไว้ งั้นสรุปตอนนี้ก็แล้วตอนนี้ พอเขาเริ่มนิ่งๆระยะหนึ่งว่าจะไปเปิดก็ยังไม่ได้ ก็ยังเปิดไม่ได้ สรุปแล้วคือเราต้องสังเกตของพวกนี้ครับภาชนะอะไรประเภทอย่างเงี้ยฮะ ถ้าเขาจะ ของพวกนี้ฮะเขาจะเอาไปใส่พวก ของแห้งอะฮะ แล้วเราก็ต้องดูได้ว่าของประเภทนี้พออายุนานเข้าเนี่ย ฝาเขาจะเปิดได้ไหมด้วยจ้ะเพราะของสมัยนี้เขาสารพัดรูปแบบเลยจ้ะ บางทีฝานั้น ลูกยางนั้นบางทีลูกยางไม่ค่อยคุณภาพไม่ค่อยได้อะ พอลูกยางเขาเสื่อมเขาก็จะติดผนึกไว้งั้นก็เปิดไม่ได้อีกเหมือนกัน ในเรื่องของลักษณะนี้เรามีตั้งแต่สมัยโน้น แต่จำไม่ค่อยได้นะ ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเพื่อนเขาบอกเนี่ย แล้วก็เอาพวกขวดเอนไซม์ไปไว้ในตู้ที่ตึกส่งอะฮะ แล้วระเบิดไอ้คำว่าระเบิดนั้น จำไม่ได้ว่าเราอยู่ในเหตุการณ์หรือเพื่อนเขาอยู่ในเหตุการณ์นะ แต่เราเป็นคนเก็บเอนไซม์ไว้ระเบิดน่ากลัวมากเป็นขวดแก้วอ่ะ คือเรารู้ข้อมูลประเภทนี้เราก็เลยต้องรีบจัดการว่าจะเอาไง เพราะเปิดไม่ได้ หรือถ้าจะไปฝืนเปิดก็ไม่แน่ ถ้าแก้วแตกตอนที่เราเปิดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือจะไง ก็สรุปก็คือต้องเจาะ พอเจาะปรากฏว่าตอนนี้ฝาก็ยังเปิดไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปว่ายังไงต่อ ถ้าเปิดไม่ได้ก็ต้องทุบฝา แล้วเอาขวดแก้วไว้อย่างเงี้ยฮะ หรือจะยังไงต่อเราก็ต้องดูต่อไป อันนี้คือกรณีนี้ ถ้าจะของประเภทนี้ฮะเวลาเขาจะทำเขาก็จะต้อง ให้เป็นไซรัปจนเขานิ่งอะฮะ แล้วก็เอาน้ำนั้นนะฮะ แจกจ่ายจ้ะ แต่ถ้าประเภทแบบ เอามาใส่กันอย่างเงี้ย มันก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นยังไง หรือถ้าเราต้องรีบอย่างเงี้ยมันก็มีวิธีง่ายมากคือใส่ถุงพลาสติกอะ แต่การใส่ถุงพลาสติกเราก็รู้แล้วว่า เขาก็จะต้องแบบ ขึ้นมาเยอะๆเลยล่ะ ถ้าไม่ต้องการให้ขึ้นมาเยอะทำไงง่ายมากเลย คือถ้าเราเอากล้วยมา1 กิโลเราต้องการส่งกล้วย1 กิโล ใส่น้ำตาลลงไป1 กิโลจะเท่ากันนะฮะ เขาจะนิ่งเลย ไอ้เรื่องประเภทนี้เคยบอกมาแล้ว ที่บอกตอนนั้นไง ตอนที่บอกว่าทำซีอิ๊ว ใบหม่อนนั่นไง ที่บอกว่ามีสับปะรดมาแล้วก็สับปะรดเขา อยู่ในช่วงที่ไม่ได้เน่าอ่ะแต่เขากำลังเละ เซลล์ ผนังเซลล์เขาแตกอะแต่เขายังไม่บูดเน่า แล้วเขากำลังจะเริ่มแล้วมีการเป็นฟองขึ้นมาไงแต่ไม่ได้เหม็นเน่านะเพราะจุลินทรีย์ในการเน่าเสียเขายังไม่ได้ ยึดพื้นที่เขายังไม่ได้ให้ผลลัพธ์ออกมา เขายังทำงานไม่เสร็จอะ แล้วเรา ก็ทำตั้ง ก็คือ100 กว่ากิโลอ่ะ กระจาย3ถังอ่ะ แล้วก็รวมถังแรกๆอันนี้ก็เป็นแบบว่า สับปะรดที่แบบ เขา ค่อนข้างที่เขาจะแบบเกือบจะเน่ามากๆเอามารวมไว้ตรงนี้ ก็เพียงแค่เราใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปจ้ะ แต่เราก็ไม่รู้หรอก แต่ก็มีข้อมูลอยู่ ที่เราได้สังเกตมาจาก ข้อมูลที่ผู้รู้ท่านได้บอกไว้ แต่เรายังไม่ได้เจอกับตัวไง เราก็เลยจัดการ เตรียมสับปะรดลงถังให้หมดก่อน ก็คือขั้นตอนก็คือก็มี กากถั่วเหลืองสุกลงไปแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปก็ เป็นสับปะรดอ่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปก็ เป็นน้ำตาลนี่ไงฮะน้ำตาลทรายแดง ปรากฏว่าพอใส่น้ำตาลทรายแดงไปอาการที่เดือดเดือดเดือดเขาสงบทันทีเลยจ้ะ เขาหยุดเลย นั้นกรณีที่เกิดขึ้นลักษณะที่เขาเดือดอย่างเงี้ยคือน้ำตาลน้อยจ้ะ คือถ้าต้องการทำแบบนี้นะ แต่ก็มีวิธีหนึ่งที่ง่ายถ้าต้องการใส่น้ำตาล ไม่เยอะ ก็ทำเป็นลูกๆไง ก็ในวิดีโอเขาก็บอกเขาทำเป็นลูกๆโจจันไดก็ทำเป็นลูกๆนี่เขาแกะเปลือกเขาก็บอกแกะเปลือกใส่ แกะเปลือกแล้วเอาลูกใส่เปลือกก็ไปหมักเป็นปุ๋ย เปลือก น้ำเอนไซม์ปุ๋ยอย่างดีเลยล่ะเปลือก กล้วย มีแต่ของมีประโยชน์นั่นเลย แล้วก็บอกว่าใส่น้ำตาลก็แล้วแต่ ใส่ไปไม่จำเป็นต้องเยอะ ใส่สังเกตดูว่าเอาไง กล้วยก็เป็นลูกๆลูกนั่นแหละ แล้วเขาก็เอาน้ำออกมาเขาจะบีบน้ำตัวเขาออกมาเลย ส่วนกระบวนการในการ เน่าเสียของกล้วยจะไม่เกิดขึ้นเพราะมีน้ำตาลทรายแดง รักษาอยู่ แต่ต้องเป็นปริมาณที่พอดีพอดีที่เขารักษาได้แล้วก็สังเกตในแต่ละวันแค่นั้นเองถ้าไม่ต้องการใส่น้ำตาลเยอะ ก็ทยอยใส่ไปทีหน่อย หรือจะเอาแบบมาตรฐานแบบไม่ต้องไปสังเกตอะไรมากมายก็คือ1 ต่อ 1กรณี ไซรัปของ บ๊วยเนี่ยเขา1 ต่อ 1จ้ะ แล้วน้ำตาลเขาก็เป็นน้ำตาลกรวดแต่เราเป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้ ก็ให้ผลออกมาก็ดีเหมือนกันอ่ะ ก็ไม่เห็นจะแตกต่างอะไรมากมาย ดีด้วยเพราะก็เป็นน้ำตาลเหมือนกันก็คือความหวานอ่ะ แต่เราเน้นไม่หวานก็ปรากฏว่าเปรี้ยวนั่นเองจ้ะ ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่า เราเก็บรักษาไว้เพื่อจะไปทำอะไรอื่นๆตอนนี้ยังไม่ได้วางแผนว่าจะทำอะไรต่อ ก็เป็นวัตถุดิบเก็บไว้เรื่อยๆว่าเราจะเอายังไง ทุกอย่างต้องสังเกตจ้ะ ก็คือต้องสังเกตทุกเรื่องเลยปะ ประกอบเหตุสังเกตผลทนเถิดเสิร์นัก ไซรัปกล้วยที่ของ คุณแจงนั้น รู้สึกก็ใส่เป็นขวดพลาสติกอะฮะ แต่เขานิ่งแล้วนะเขาเป็นไซรัป เป็นความหวานที่นิ่ง นิ่งละ ลักษณะนี้เขาคำนวณมาหมดแล้วเพื่อ ในการแจกจ่ายจ้ะ เขาจะต้องรู้หวานประมาณเท่าไหร่จะนิ่ง แล้วก็ไม่ขึ้นรา เขาไม่ได้ใส่สารกันบูดจ้ะเขาใช้ความหวานยึดพื้นที่ ใช้ความหวานก็เหมือนกับที่ เวลาเขา เอาซาก สัตว์อะฮะไม่อยากให้เน่าเขาก็จะเอาน้ำผึ้ง แช่งั้นเนี่ยจ้ะ เอาน้ำผึ้ง แช่ไว้ไม่ให้เน่าอะฮะ ไม่ให้เน่าเสียเขาจะไว้อย่างนั้นเลย สมัยก่อนคนสมัยก่อนอาจจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องพวกน้ำตาลนะมั้งหรือน้ำตาลไม่ค่อยใส นั้นเขาก็เลยใช้วิธีเอาน้ำผึ้งเขาใสกว่าแล้วก็มีอยู่เยอะ เพื่อจะไม่ให้เกิดการเน่าเสียของ ซาก คนซากสัตว์อย่างเงี้ยจะแช่น้ำผึ้งหรือว่าแช่ความหวาน หรือจะไปแช่เกลือก็ได้จ้ะ ก็ต้องสังเกตหมดละว่าจะเอาไง ส่วน กล้วยทอดนั้นอร่อยอยู่แล้วล่ะฮะอันนั้นคือของที่สุดยอดอยู่แล้ว ของดีอยู่แล้วเราสามารถทำเป็นรส ช็อกโกแลตก็ได้ ทำเป็นรสอะไรหลายๆอย่างก็ได้ที่มีก็รสปาปริก้าอย่างเงี้ยฮะ ทำเป็นรสอะไรอื่นๆก็ได้จ้ะ แต่ก็ยังว่านะแค่นี้ก็งานก็เต็มมือแล้วอะ แค่ทำเฉพาะหน้านี้ก็ไม่มีเวลาที่จะ คิดค้นอะไรแล้วใช่ไหมจ๊ะ ทำทั้งวัน ทำไปเรื่อยทั้งวัน เราได้ทำหน้าที่ สร้างชาวศิวิไลสร้างยุคชาวศิวิไลBARAMIสัตว์พระเดชคุณพระสุดจันทโสกัน มาตลอดเลย พัฒนาก้าวหน้าดีขึ้นเรื่อยๆจ้ะ เชิญเราทำหน้าที่ร่วมกันต่อนะ